ใช่ตะกบนะ
นี่
โอ้โห เตรียมผ้าต้นน้อย กบนะ ยื่นกันด้วย ยื่นกันด้วยตะกบนะ โอ
หากับ้
ย
หากับ
หากะทอนี่กบกับของนะ
ลง หากับ
ต่างกันแฮงกบกับของถือของมักใหญ่คือว่าสิได้กบเถาได้ลูกมันสามซอนพี่สังทอเขียดจินน่ะ ใส่คืนมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิมายามเนาะ
เขียดที่หน้าหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกบซ้ำนี่
นี่พี่น้อง อู้ยย่างจนลีดละ อากะสิพอ
เบ็ดหาสิบลังเห็น
ใหญ่แต่แกบก็ได้ เป็นหาสิลัง
ไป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  คือกบตะบอดตัวหนึ่ง
กบตาบอดตัวหนึ่ง ดูว่า บ่เถอะ ไปต่อ
เดี๋ยวไปตามก่อน เอาไปก่อนโอ้ ไม่ขาไม่คือ
กบตึกเบ็ด มันขาบซื่อๆได้นะ
เดินไป
ยายแท้แท้ เจาะเบิ่งปลา อืมปลาลูกของลายเลย สบายดีเด้อพี่น้องมาต่อคลิปนี้อีกเด้อไปเตรียมออกละ เตรียมไปหายามเบ็ดกบให้น้องให้เด็กๆเด็กๆนั่นอยู่เที่ยงสองคนนะพี่น้องสองไอ้นะจุบนบ่ไปนำว่ามันไกลมันเมื่อยเนาะ
ได้กบเถ่าตัวหนึ่งละนี่หาตัวเบิ่งแน่นี่
ฮะ ได้ละ
นี่
เพิ่นไปยามถาได้กบเถาตัวนึงเบ้อสิใส่กล่องล้างให้ ใช่ ฮะใส่เพิ่งดูกบเถา
เบิ่งของกับกบเลยพี่น้อง
<laughs> ของกับกบ
ดูมันเสียที่หน้าหน่อย
ไปลุย ไปไป ไปเด้อพี่น้อง ไผ่กับซีมะม่วงเนี่ยไผ่อยากเบิดแล้วมึงดูไผ่ซะละ
เนี่ยไปโค้งก็มีนะอันนี้
ฮะ บ่ใส่ไผ่นี่ก็ได้
โค้งในในบ่อรถในรถกระตารถสองตัว
ตัวไผ่โคมมานำ เอาไผ่นี่ก็ได้คือกัน
มาแล้ว อย่าไปซอยน้องไปน้ำ ให้เข้าไปเกมเนี่ย และ
เด็กๆอยู่เถียงพี่น้อง
เผารถ
บ่ไปน้ำสามสิบวัน
เผารถ
เผารถ ใส่ไว้เนี่ยก็คือว่ากันเห็นแต่ใส่ บ่เจอวะฮะ
ตั้งทวิตยังหลงเลย
ยาม
เริ่มไป
ยามเบ็ดหลังทำอิฐกะลงละ
โอ้เสียเลยก็ครบของผมมีโอ้
บ่มี
โอ้พี่มีครบ
หลังแรกบ่ถือพี่น้อง นั่งแหลกบ่ถือจ้า
คือสิบ่มีกบโอ้ย มาเดี๋ยวอะไรมา
กะสร้างเตี๋ยวก็ได้กินไก่อยู่ ใช่ตะก้มนะ โอ้โห
นี่
เตรียมมาต้นน้อย กบนะ ยื่นกันด้วย ยื่นกันด้วยตะกบนะ โอ
หากับ้
ย
หากัน
หากะทอนี่กบกับของนะ
ยัง หากับ
ต่างกันแฮงที่กบกับของถือของมักใหญ่คือว่าสิได้กบเถ่าได้ลูกมันสามซอนพี่สังทอเขียดจินน่ะ ใส่คืนมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิมายามเนาะ
เขียดที่หน้าหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกบซ้ำนี่
ลงบอลใส่เบสป่ะเนี่ย พี่น้องใส่ซะหน่อย กบนี่มันตัวหน่อย กบข้างใหญ่พี่น้อง ลองไม่ซื้อ ลองเบ็ดกบได้แบบนี้นะ คือบ่ คือหายโพด
ตี ตีตีกันเลย เอาเอา
บ่จือบอลใส่เบสพี่น้อง
เบ็ดยาวมั้ง
ไปก่อนตัวน่ะ
ไปใส่อันนี้
บ่ถือกล่างนี่นะพี่น้องบ่ถือก
ยับเลยก่อนกดกดเป็นตัวใหญ่พอ
มาล้างนี่ก็บ่ถือพี่น้อง
คิดว่าเนี่ยช่วย ช่วยช่วยช่วย
แถวนี้บ่มีลงบ่เตงใส่เบ็ดล้างนี่บ่ถือ มีจิรีกบบ่ถือพี่น้อง มึงดูถือกี่บ่ ขึ้นโคกบ่ตัวนั้น บ่ถือตัวนั้นกะ ยามมาหลายล้างแล้วพี่น้องถือล้างเดียวกบน้อยๆนึงเนาะ ไปต่อ ไปต่อจ้า ไป บ่ว่าสิกินแหว ยังเนาะให้ก็ได้กินไก่ไปแล้วเนาะพี่น้อง
เป็นหาเลยผมกบเลย
<laughs> บ่มีกบเลย มิดจิลี
อะไรมีที่นี่
ล้างได้กับมิด มึงดูล้างนี่นะ มิดจิลี มาเถือก มันสิหากินพ่อสำนีบ่ไปล้างใดกับมิดจิลีฮะ
กบเถาเท้าโต
มันสิหากิน
ตื่นขอแล้ว
พ่อสำนีบ่ คือมามีจิลีแต่ล้างใดก็ได้
นะผมไปหามันก็ไปไปกิน ยังป่ะ ว่าเลย
ออกกำลังกายตอนดึกบ่ มึงดู
ดูดูดาวเลย
<laughs> มันสิหากินพ่อได้แต่ซ้ำนี่บ่
มุ้ยกบ
มิดจิลี
กบขาวของตัว
คือสิกินแห้วแต่ว่ามื้อนี้ ยังตามก้นกันอ้อยต้อย บ่ถือจักหลังว่ะ
ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรอยู่เนาะ
มันสิหากินพ่อได้แต่ซ้ำนี่บ่ คือว่า เป็นไงอยู่บ่ นี่พี่น้อง อู้ยย่างจนลีดละ อากะสิพอ
เบ็ดหาสิบลังเห็น
ใหญ่แท้ๆกบกันละ เป็นหาสิลัง เป็นหาสิบลังในกบหน่อยสองโต หินเลย หินเลย
ตาบอดทำเดียวนะ
มองตามันดูอ่ะ
กบตาบอดไอ้
มองตามันดู
ไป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  คือกบตาบอดตัวหนึ่ง
กบตาบอดตัวหนึ่ง มันยินเสียงเสียงน้องๆกินกินกินนะ ถูกว่า บ่ถือ ไปต่อ
เดี๋ยวไปเอาตามก่อน เอาไปก่อนก็หอยยังไงล่ะ
เรื่องแต่เกียดได้ไหม
เอากินตา
ถ้าปากกว้างว่า ป่าบ่ได้ ป่าบ่ได้ก็งุ่มห้อยตีวะ
โอ้ยรู้ป่ะ
ถืออ่ะ
ไม่รู้ เห็นบ่ สู้ให้เพิ่นเบิ่งดูตัวกบในในเบ็ด
สือเลย ตัวกบนะกบถึกเบ็ดพี่น้อง กบถึกเบ็ด
มันขามันคือ
กบถึกเบ็ด มันขาบจะซื้อได้นะ
เดินไป
ยายแท้แท้ กินแหวแท้แท้ ยังป่าปะ เจาะเบิ่งป่า
กบยังกระโดดแล้วเรื่อง
ปลาได้สักประมาณ ปลามันลอย ปลาลูกคอกว่ะ ปลาลูกคอกพี่น้องปลาลูกคอก
เลือดไม่ไงกลัวละไม่ได้สิกินได้ โอ้ยมันกลัวเลย
อืมปลาลูกคอกลายเลย เงี่ยงเบิ่งปลา อย่าว่ามีปลาปลา มีน้ำเลย ยามมาพอดีเป็นทันไดล้างแหละ กบมาทันละใหญ่พี่น้องถือว่า มาถืออีกล้างนะ
ไปหอมไปทั้งเมื่อเมื่อเมื่อคนนั้น
<laughs> มันบ่ถือมืออาจะหาให้มันใหญ่ซะก่อนจังว่าแกะมือใหม่พี่น้องเอ้ย สิหอมไปทางเมื่อเมื่อเมื่อบ่ ล้างใดกับบ่ถือล้างใดกับบ่ถือ
มีแต่จะเมื่อแล้วบัด
เขี่ยวหาทางเมื่อบัดนี้
หาทางมือแล้วบัด
ไปไป มันใหญ่ซะก่อนพี่น้องจะมาแกะมือใหม่ พี่น้อง บ่มานมื้อนี้นะ เด็กๆอยู่เถียงเป็นได้ย่างว่าถาม พอถ้าแอดดี้อยู่เถียงนะเพิ่นว่าไปถ่ายอยู่เถียงแล้วคือสิบ่ได้เพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นยามอีกล้างหนึงเนาะ กินแห้วพี่น้องเดี๋ยวก้มหน่อยซองตัวเดียวถ่ายเพิ่นมาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะเบิ่งว่ามันตัวใหญ่ส่ำใดกบนะ กบท่านใหญ่เพิ่นว่าท่านละมีน่าก็เริ่มแดดเนาะเหมือนกับพ้นต้นใหญ่ๆจังหน่อยเนาะ ถามมันใหญ่ซะก่อนจังมาแกะมือใหม่เนาะพี่น้อง มา มาโซ่ผลงาน เป็นได้ได้เอามาอ่างดูกบฮะน่ะ ฮะ
กบเถา
เอากบถามมาอ่างดู หล่อจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยมันถือของใหญ่โผนั่นล่ะ
โอ้หนักอยู่
โอ้ยกบถือเม็ด ย่ามึงดู
ไก่ก็ที่สิบหา
มันในกบถือเบ็ดนะพี่น้องของใหญ่กว่า
ไก่กุ้ง
เมืองได้กบจักโตมาสรุปผลงาน
ลูก ลูกละ เลนมัน เลนกบ
เล่นกบอ่ะ
ปิ้งป้อนอันดีบ่บ่อีบซัก
เยี่ยว
อันนี้กินเรือกับบ่อิ่ม
อดีกินผู้เดียวกับบ่อิ่มกบนะโอ้ย ดีนะยังได้กินอัน ยังได้กินปิ้งไก่ก่อน
พาไปจีหอยนั่นไหม
จะเห็นตัวได้เด็ก
จิ้มสบายป่ะไป
ไปจีแล้วนะ
เอามา สิไปจีอยู่ไผอะไรเอามา งามกับปู จีให้เด็กๆก่อน ไผ่กับเหมาะสิเบิดแล้วนะ นี่พี่น้อง หอย มีหอยเพาะ งามกับปู ยานมันตก จีหอยจีกับปู ซุ้มพื้นก่อน พื้นหมอนเนาะโอ้ ตก ได้ น้ำมัน โอ้ยมักหอยเกลือขี้ดินพี่น้องไม่เป็นไร อันนี้ตัวกระปู จูพื้นก่อนเนาะบัดสิเมื่อเฮาก็เหมาะ อูยุ่งให้งัว ลูกคักปัญญังมันนี่พี่น้อง
ไก่ก็ไปกินเบิดเลย
ยกเขาอิ่มอะไรตกแล้วบ่
ฉันอยู่เพื่อนมันยังเฮ้ย สีมันสั่นมันวะ
อืม
มาแค่ลูก มาหลังโมปิกกันแหละป้าแหละ
กีใบเสือพี่น้องเอ้ยสิบ่อิ่มแล้วมีเพิ่นกิน
เห็นไม่เห็นอะไรนะของ
ผลงานมื้อนี้ <laughs> สรุปให้แต่กบหน่อย สามสี่โตพี่น้องโอ้ยกินแห้วก็ย่างเนาะพี่น้องย่างน้อยก็ได้กินไก่ไปแล้ว กบมันทันไหลใหญ่พี่น้องไปใส่แล้วมีแต่กบตัวนี้หน่อยคือแบบคือแบบสลัดไทยเห็นแหละเนาะมีแต่กระปูสองสามตัวจีไว้ในช่วงก็กินข้าวอิ่มแล้วกินไก่อิ่มแล้วมีแต่สิขอตัวเมื่อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก็คลิปหน้าสิพามาแกะมือใหม่เนาะถ่ายกบใหญ่ก่อนเนาะไว้พออันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายสบายดี